วิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งบอลเดี่ยวคู่เดียวเน้นๆประจำวันที่ 12 มิถุนายน 68 ถ้าใครอยากเชียร์มากกว่าเจ๊ง ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดของดีทีเด็ดทุกๆวันฮะ ต้องแสดงความยินดีกับใครที่อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP ตามเซียนไว้รับรองอุ่นใจครับ บวกกันไปเน้นๆฮะทั้งบอลเดี่ยวบอลสเต็ปนะครับ ใครสนใจทักทายป๋าเจมมาได้ฮะที่ LINE @jm88 หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ เดี๋ยวป๋าเจมดึงเข้ากลุ่ม VIP ให้นะครับ บอลเต็งประจำวันนี้ป๋าเจมมองไปที่คู่มิลันเดสเปิดบ้านพบการมาเยือนของลาซิ่งคลับนะครับ คู่นี้จะเตะกันตอนตี 2ตรงบ้านเราฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูสถิติของทั้งคู่กันเลยดีกว่า จากการพบกันมาทั้งหมด 10 ครั้งล่าสุดนะฮะ มิลันเดสครับชนะไปถึง 3 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 3 ต้องบอกว่าสูสีกันมากครับ คู่นี้ไม่มีใครเหลื่อมล้ำซึ่งกันและกันเลยฮะ แต่ว่า 3 เกมหลังนี้จะเป็นฝั่งมิลันเดสที่ทำผลงานได้ดีกว่านั่นเองนะฮะ ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือน 1-0 2-1 นะฮะ แล้วก็เกมสุดท้ายนี้ มิลันเดสไปเยือนลาซิ่งคลับ 3 เท่าครับ ซึ่งถ้าวันนี้ใครชนะก็จะได้เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเพื่อจะขึ้นชั้นไปเป็นอยู่ลีกสูงสุดนะครับของ <coughs> สเปน ทีนี้เรามาดูผลงานของมิลันเดสครับ 5 นัดโดยรวมครับ ชนะถึง 3 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใครเลยครับ ช่วงหลังนี้ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงครับ โดยนัดล่าสุดก็ไปเยือนลาซิ่งคลับ 3-3 ฮะ อย่างที่บอก แล้วก็ไปเยือนคาคาเกน่าชนะมา 3-1 ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากครับ แต่ในบ้านเขาอะป๋าเจมอยากให้ดู โคตรดีอ่ะ 5 เกมล่าสุดครับ ชนะ 3 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใครนะฮะ ดูดิฮะโอ้ชนะ ไม่แพ้ใครเลยฮะ เจอลาคอรุญญาก็เสมอ 2-2 เจออามาเรียเสมอ 0-0 แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ ให้ดูเลยทั้งฤดูกาลนะฮะ แพ้แค่นัดเดียวเองฮะ ดูสิครับ โอ้โห แปลว่า ในบ้านมิลันเดสนี่ โอ้โห ไม่รู้จะต้องใช้คำว่า โอ้โห เปลืองขนาดไหน แพ้นัดเดียวทั้งฤดูกาลเป็นไปได้เหรอ โคตรเก่งอ่ะเล่นในบ้านทีนี้เรามาดูผลงานของลาซิ่งคลับกันบ้างฮะ 5 นัดโดยรวมครับ ค่อนข้างโรยลาฮะ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ต้องบอกว่าช่วงหลังๆ ฟอร์มซันเดเลไม่ค่อยดีนะฮะนี่ฮะนัดล่าสุดเสมอมิลันเดส 3-3 แล้วก็เปิดบ้านชนะกานาดา ทั้งที่กานาดามีใบแดง 2-1 นะฮะ ส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือนของเขานั้นต้องบอกว่าย่ำแย่ไม่แพ้กันครับ แย่กว่าอีกเธอด้วยซ้ำฮะ 5 นัดล่าสุดครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ต้องบอกว่า โอ้ ไม่ดีครับ ช่วงหลังๆถีบตัวเองไม่ขึ้นฮะ ส่วนตารางคะแนนนั้น จะเป็นยังไงมาดูกันฮะ มิรานเดสเจ้าบ้านครับ อยู่อันดับ 4 ครับ แข่ง 42 ชนะ 22 เสมอ 9 แพ้ 11 ยิง 59 เสีย 40 นะฮะ คะแนนรวมอยู่ที่ 75 ส่วนลาซิ่งคลับครับ อยู่อันดับ 5 แข่ง 42 ชนะ 20 เสมอ 11 แพ้ 11 ยิง 65 เสีย 51 คะแนนรวมอยู่ที่ 71 ครับ ต้องบอกว่าคู่นี้อยู่อันดับติดกันก็จริงฮะ แต่ว่าคะแนนห่างกันถึง 4 แต้มเลยนะครับ นี่ที่น่าสนใจที่เมื่อกี้ป๋าเจมให้ดู ดูแต่ฮะมิลันเดส การเล่นทีมเหย้าของเขานะฮะ อยู่อันดับ 1 เลย แพ้แค่นัดเดียวเองครับ ชนะถึง 15 แต้มเยอะที่สุดในการเล่นเกมเหย้าเลยฮะ ส่วนการเล่นเกมเยือนของมาดูการเล่นทีมเยือนของลาซิ่งคลับกันบ้าง ก็ต้องบอกว่าลาซิ่งคลับอยู่อันดับ 2 ไม่แย่เลยฮะ โคตรเล่นโคตรดีครับ แต่มาเป๋ 5 นัดหลังเนี่ยฮะ ที่เขาแพ้ไปถึง 3 ทั้งเกม ทั้งฤดูกาลเขาแพ้ไป 7 นัดเองนะฮะ ไม่แย่ครับ ต้องบอกว่าบอลค่อนข้างสูสีกันจริงๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูทิศทางน้ำไหลกับราคาหน้างานกันอีกทีแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ราคาน้ำเปิดมาก่อนหน้านี้ฮะ มี 2 ราคาครับ ราคาแรกคือปอลบ10ครับ แล้วก็ราคาที่ 2 นะฮะ ครึ่งลูกลบ5ฮะ เห็นไหม อันนี้ครึ่งลูกลบ5อันนี้ราคาที่ 2 ส่วนตรงนี้ฮะ ราคาที่ 1 ต้องบอกว่าทิศทางตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ราคาปอนี่ไม่มีแล้วฮะ ทั้งก้อนนี้คือราคาครึ่งลูกแล้ว นี่คือราคาสดนะฮะ ต้องบอกว่าความเป็นไปได้ของฟุตบอลคู่นี้น่าจะเป็นทางเจ้าบ้านได้เปรียบ ไม่รู้ว่าเขามองจากอะไรนะฮะ แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเจ้าบ้านน่าจะไม่แพ้ครับ ถ้าเกิดดูจากแบบนี้ฮะ ถ้าแพ้ก็พลิกล็อกถล่มทลาย ถ้าเราจะดูจากแค่ตรงนี้ราคาครึ่งลูกนะ เอาแค่ก้อนนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือครึ่งลูก -5 แต่ณตอนนี้ครับ ไหลมาเป็นครึ่งลูก-10ครับ แสดงว่าไหลขึ้นกิ๊กหนึ่งนะฮะ ไหลขึ้นก็แปลว่าต่อไหลต่อนะนั่นเองนะฮะแต่ตรงนี้มันจะเป็นลูกศรลงแต่ไม่เกี่ยวกันครับ อันนี้ป๋าเจมส์พูดศัพท์ของฟุตบอล20ตังค์นะฮะ ทีนี้เรามาดูเรทราคาหน้างานกันบ้างครับ ตรงกันไหม ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างตรงกันครับ ราคาแรกอยู่ที่ครึ่งลูก-5แล้วก็ปอบวก10ครับ แล้วก็มีครึ่งควบลูก น้ำ-75นะฮะ แล้วก็เสมอน้ำง่อยมากได้ครึ่งเดียวเอง ได้บวกอยู่50บาทเอง จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์คาดว่าวันนี้มิรันเดสน่าจะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะฮะ แต่ว่าจะถึงขั้นเสมอหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ายังไง ตอนนี้แล้วจะถือว่าเป็นบอลนัดเดียวนะฮะเพราะว่า ถ้า เกมนี้ใครพลาดมันจะมีผลทำให้อยู่ ลาลิก้า2เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเกมนัดเดียวค่อนข้างดูยากครับแต่ถ้าเกิดจะหาใครที่ ได้เปรียบแล้วก็ดูมีภาษีดู น่าเชื่อถือมากกว่าที่เราจะต้องไปลงทุนด้วยนั้นป๋าเจมส์คาดว่ายังไงก็ต้องเป็นมิรันเดสฮะ จากการที่ว่า สถิติ head to head เสมอกันซะส่วนใหญ่ แพ้ชนะเท่ากันแต่3เกมสุดท้ายครับมิรันเดสทำได้ดีกว่านั่นเองฮะชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนแล้วก็ไปเยือนเสมอมาแปลว่า3เกมสุดท้ายชนะ2เสมอ1นะฮะ ส่วนฟอร์มมิรันเดสโคตรเทพอ่ะ ในบ้านไม่แพ้ใคร10กว่าเกม ทั้งฤดูกาลฮะ19เกม20เกมนั้นแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวฮะต้องบอกว่าในบ้านของเขานั้น เทพที่สุดแล้วครับอยู่ยืนหนึ่งในลีกเลยครับ ส่วนฟอร์มราซิ่งคลับนั้นค่อนข้างย่ำแย่ครับ3เกมหลังนี้ไปเยือนแพ้5เกมแพ้ไป3เกม โอ้ค่อนข้างทุเรศครับงงอยู่โอ้มันเยือนเป็นอยู่อันดับ2ของลีกได้ยังไงเหมือนกันนะฮะแต่ก็อย่างว่าใช้วิจารณญาณการวิเคราะห์ด้วยนี่คือ ฟุตบอลเกมเดียวแล้วนะฮะแต่ให้อิงแล้วดูแล้วหลังนี้เกมของราซิ่งคลับค่อนข้างรั่วมากครับ แถมวันนี้ยังต้องไปเล่นเกมเยือนอีก ทิศทางน้ำเป็นต่อเป็นใจให้มิลันเดส โหจากตอนแรก เอาราคานี้นะฮะตอนแรกปอ-10แต่ตอนนี้ฮะ ไหลมาปอบวก10แล้ว แปลว่าไหล2กิกเลยฮะ อ้างอิงจากเพจหน้าที่แล้วนะครับ อย่างย่ำแย่ที่สุดวันนี้ มิลันเดสก็อาจจะ ทำประตูไม่ได้ แต่อย่างน้อยเขาไม่น่าจะแพ้ครับ แต่ถ้าต้องหาใคร ที่น่าลงทุนป๋าเจมส์คาดว่า มั่นใจดีกว่า มิลันเดสครับเพราะฉะนั้นป๋าเจมส์ขอให้เน้นๆจัดหนักไปที่มันมิลันเดสต่อ เอาราคาที่ปลอดภัยหน่อยแล้วกันครับปบวก10ครับ ถ้าเสมอยังหายไปแค่หูเดียวนะฮะ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบเจ้าบ้านกด1ชอบทีมเยือนกด2หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ โอ้ขออภัยครับหรือพิมพ์คอมเมนต์มา ใครมีทีเด็ด อยากเสนอรบกวนพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะฮะอย่างน้อยเพื่อนๆจะได้ลอกเป็นการบ้านหรือว่าจะได้มีใครแสดงความคิดเห็นแล้วประกอบการลงทุนได้นะฮะ แล้วก็ใครที่ยังไม่อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP ทักทายป๋าเจมมาได้นะฮะถ้าใครยังไม่อยากจะพลาดการลงทุนที่ดีๆนะฮะในนั้นมีเหล่าเซียนหลายท่านคอยเสิร์ฟทีเด็ดให้ครับทั้งบอลเต็งบอลเดี่ยวบอลสเต็ปมีหมดเลยฮะสูงต่ำ ทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE แอดครับ LINE แอด JAM88 หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงกันด้วยนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้ป๋าเจมส์ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ให้ทุกวันนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีเฮงๆทุกท่านนะครับ